มาถึงแล้วคันที่รอคอยมาอย่างยาวนาน TOYOTA REVO SMARTCAB 4x4 คันนี้มาชมกัน สวัสดีคุณผู้ชมครับ ยังอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานี อย่างต่อเนื่องอย่างที่ผมนำเรียนไป ช่วงปลายปีรถเข้าใหม่ทุกวัน ไม่ใช่ทุกสัปดาห์นะทุกวันเป็นรายวันเลยตอนนี้นะครับก็ต้องเจอกันบ่อยหน่อยนะครับอาจจะแจ้งเตือนบ่อยหน่อยสำหรับคนที่กดติดตามช่อง YouTube Channel ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์อยู่แต่คลิปนี้ น่าจะมีหลายคนลอยคอรอคอยมาอย่างยาวนานนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีกันบ่อยๆไม่ได้มีกันบ่อยๆสำหรับ cab 4x4 ว่างั้นเถอะนะรถ cab 4x4 นี่ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ไม่ได้หมายถึงโตโยต้าอย่างเดียวหรอกหมายถึงทุกรุ่นที่เป็น cab 4 wheel เนี่ยมันจะหายาก แล้วก็ไม่ค่อยมีรถ และต่อให้มีก็ต้องไปคัดสภาพมาอีกเหมือนเดิม เพราะว่าการที่จะเอามารีวิวในช่องของมงคลเนี่ยที่เป็นรถ 4x4 เนี่ยถ้าไม่สวยจริงนี่ก็ ยากนะยากที่จะได้มาลงช่องของเราวันนี้ผมภูมิใจเต็มใจนำเสนอ TOYOTA REVO SMARTCAB 2.4 E 2.4 E 4x4 นะเกียร์ธรรมดาคันนี้ นะปี 2015 ปี 2015 ก็คือตัวปี 58 นะ 2558 มา confirm สภาพในเรื่องของความเดิมกันก่อนเพราะว่าหลายคนบอกว่ารถ 4 wheel มันใช้งานมาหนักมันโทรมมันนั่นมันนี่ผมบอกว่าคันนี้เองถือว่า ได้มาดีมากนะครับเพราะว่าเป็นรถใช้งานที่วิ่งตรวจงานของบริษัททู นะครับข้อดีของรถบริษัทรถนิติบุคคลก็คือ รถมีประวัติการเช็คศูนย์แล้วก็ไม่ได้วิ่งเยอะเพราะเป็นรถส่วนใหญ่เป็นรถวิ่งตรวจการรถวิ่งตรวจงานซะส่วนใหญ่นะครับตามประวัติการใช้รถนะครับดังนั้นรถพวกนี้เองเช็คศูนย์เข้าศูนย์ทุกระยะตลอดนะครับ มาดูกันก่อนในเรื่องของสภาพห้องเครื่อง ตัวนี้เป็นบล็อกเครื่อง 2.4 นะเป็นบล็อกเครื่อง 2.4 ดีเซล นะครับเป็นบล็อกเครื่อง 2.4 2,393 cc บล็อก 150 แรงม้านะครับเป็นเกียร์ธรรมดา ขับ 4 confirm ในเรื่องของความเดิมมันก่อนสำหรับรถโฟร์ตัวนี้คือ ผมเอาไปล้างขัดสีมาแต่ว่าต้องมาล้างเก็บงานห้องเครื่องให้อีกอยู่นะครับอาจจะแวกห้องเครื่องให้ดูเงางามกว่านี้ นี่ นะครับ 2GD FTV 2393 ที่ผมนำเรียนไปนะครับรถออกัสนะปี 2015 นะครับปี 2015 รถสวยเดิม น็อต ไม่เคยขยับ นะครับ นั่นหมายความว่ารถคันนี้เองไม่เคยมีประวัติการชนแน่นอน นะครับไม่มีประวัติการชนแน่นอน เดิมทุกอย่างจากโรงงานฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมคานนงคานหน้าเลขเพจให้ดูเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ confirm สภาพในเรื่องของความเดิมให้เรียบร้อยสำหรับ 4x4 Smart Cab คันนี้ นะ อันนี้เป็น Revo ตัวแรกนะเป็น Revo ตัวแรก Smart Cab 4x4 ตัวแรกเลยที่ ได้รับความนิยมนะ รถส่วนใหญ่เป็นรถหน่วยงานซื้อไปใช้ เยอะซื้อไปใช้เยอะแต่คันนี้ข้อดีคือได้รถของทูมาเนี่ยคือสภาพ อย่างที่เห็นเลยและที่สำคัญไมล์น้อยมากเดี๋ยวมาไมล์น้อยเท่าไหร่จะพาไปดูกันและที่สำคัญ อย่างที่ผมบอกไปรถนิติบุคคลเองเนี่ยเขาจะเปลี่ยนทุกอย่างเช็คตามระยะ อันนี้คือยางรอบที่2แล้วนะครับยางปี 18-19 แล้วนะครับ เนี่ยอันนี้คือยางรอบ2แล้วฉะนั้นแล้วสภาพยาง 80-85% นี่ใช้งานได้ยาวๆใช้งานได้ยาวๆเลย นะ ภายในกันหน่อยภายในกันหน่อย ดูเลขไมล์ก่อนดูเลขไมล์ก่อนสำหรับคันนี้ สตาร์ทเครื่องด้วยนิดนึงเดี๋ยวเหยียบคลัตช์ก่อนนิดนึงขึ้นไปนั่งข้างบนเลยดีกว่าปึ๊บมา ได้ชมมาพร้อมกัน น่ะ เลขไมล์ที่ผมบอกไปเลยนะ 85,559 กิโล 80,000 โล รถ 5 ปี นะครับต้องบอกรถคันนี้เป็นรถ 4 wheel นะ เป็นรถ 4 wheel หลายคนจะตกใจว่าใช้งานมันหนักวิ่งเยอะผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดขับเคลื่อน 4 ล้อ 4x4 diff lock เอาไปเลยนะครับ 4x4 คันนี้ ใครที่มองหาอยู่ในภายในที่เห็นเลยนะสภาพ สวยเดิมสภาพสวยเดิมเป็น smart cab นะเปิด cab ได้ กว้างสะดวกสบายนะครับภายในเป็นเบาะผ้าไมล์ 80,000 กิโล นะครับ smart cab 4x4 คันที่หลายคนรอคอยก็ มาถึงแล้ว มาถึงแล้วสภาพอย่างที่เห็นเลยภายในไม่ติดโทรมดูดีนะอันนี้คือผมจะต้องไปล้างไปดูดฝุ่นให้อีกนะอันนี้คือมาเดิมๆแบบนี้เลย เอาละ ชมกันไปเรียบร้อยในเรื่องของปีรถพศรถสภาพรถ และก็เลขไมล์ อย่างที่นำเรียนไปคันนี้รถนิติบุคคลรถบริษัททู ต้องมีแบตบอกราคารวมภาษีเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่มีปัญหากันอีกจะได้ไม่ต้องมาไล่กันอีกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ 599,000 บาท นะครับ นะ 599,000 บาท599ราคานี้นะครับผมรวมภาษีให้แล้วสำหรับคนที่ซื้อสดนะจะได้ไม่ต้องมาอันนี้กันอีกนะครับ ซื้อผ่อนก็คือจ่ายแบบตามยอดจัดตามจริงนะครับแต่ราคา 599,000 บาทที่ผมแจ้งนี่คือคุยกับบอสแล้วนะครับคุยกับเฮียมงคลแล้วบอกว่าโอเค เผื่อหลายคนที่อยากซื้อสดขี้เกียจไปไล่ตัวเลขกัน 599,000 บาทนะครับสำหรับเจ้า 4x4 Smart Cab 4x4 Diff Lock คันนี้สภาพไมล์ 80,000 กิโลหน้าหลังนี่เดิมสนิท นะครับหน้าหลังเดิมสนิท ชมได้นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ ตัว mark จากโรงงานนี่คืออยู่ครบหมด ฉะนั้นแล้วหน้าหลังสวยเดิม น็อตไม่ขยับ ใครมองหาใครอยากเป็นเจ้าของ 4x4 สภาพสวยๆประวัติชัดเจนแบบนี้นะครับรถที่ไปที่มาเช็คได้ชัดเจน แล้วก็ราคาผมบอกเลยว่าราคาที่ไม่แพง ไม่แพงแน่นอนนะครับเพราะรถตระกูล 4x4 เนี่ย ถูกใจไม่มีคำว่าแพง นะเพราะเป็นรถเฉพาะกลุ่มถ้าจะไปขายให้กับคนที่เขาไม่ได้ใช้มันก็รู้สึกว่าแพงแต่คนที่เขาใช้คนที่เขาหาเนี่ยผมบอกเลยว่ารุ่นนี้เองเนี่ย สภาพแบบนี้หายาก ส่วนใหญ่ถ้าไปเจอจริงๆก็ไม่อย่างน้อยอ่ะ 3-4 แสนโลมีนะ แต่เราไม่ได้ซื้อมาขาย เต็มที่ก็คือไม่200,000นี่คือถือว่ารับได้แต่ถ้าไม่เกินนี้เกินไปมันมีเยอะต้องบอกอย่างนี้เลยนะต้องพูดดักไว้เลยเพราะว่าหลายคนที่เขาชม คลิปหรือว่าชมรีวิวหลายๆที่เนี่ยมันก็จะมีบ้างที่ราคามันถูกกว่านี้แต่สภาพแบบนี้ผมบอกเลย 80,000 โลส่งเข้าประกวดได้ กับรถ 5-6 ปีวิ่งแค่นี้เอง นะฝากไว้ด้วยสำหรับส.ศักดามา confirm ให้สภาพวันนี้ TOYOTA REVO SMARTCAB 2.4 E 4x4 เกียร์ธรรมดาปี 2015 ไมล์ 85,000 กิโลราคา 599,000 บาท แคปขับ 4 วันนี้น่าจะถูกใจใครหลายคนที่รอคอยมานานคอมเมนต์กับผมมาเยอะ นะครับ ก็โทรเข้ามาคุยกันได้มาพูดคุยมาถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ 099-759-1779 นะครับ 099-759-1779 อาจจะต้องโทรมาสายตรงหน่อยเพราะว่าตอนนี้ไลน์เต็มกำลังหาวิธีการแก้ปัญหาอยู่ต้องขออภัยนะครับทุกคนที่ add เข้ามาแล้ว ไม่ได้ตอบกลับเพราะไม่ add ไม่ได้นะครับต้องขออภัยตรงนี้ด้วยฝากคลิปนี้นะฝากกดไลค์ subscribe และกดแชร์ช่อง YouTube Channel ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ช่อง YouTube ที่จะรีวิวรถมือ2คุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมพร้อมจัดสัญญาส่งได้ทั่วไทย ส่งไกลกันเข้าไปนะครับส่งถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ส.ศักดาและก็ REVO SMARTCAB 4x4 599,000 บาทลาไปก่อนสวัสดีครับ